สำหรับรถรุ่นนี้นะฮะเป็นรถ MITSUBISHI TRITON ปี สองพันสิบแปด นะครับพวงมาลัยนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับทรงเขาจะเป็นสี่ก้านนะฮะฝั่งซ้ายนี่ก็จะควบคุมหน้าจอ แอล ที ดี ของเรานะครับส่วนฝั่งขวามี Cruise Control มาให้ด้วย ควบคุมความเร็วอัตโนมัติมีมาให้ในรุ่นนี้นะครับแจ๋วมีกล้องมองหลังนะครับอ่าถ่ายแล้วก็จะเห็นดูนะครับว่ามีกล้องมองหลัง สวัสดีครับอ้าววันนี้นะฮะอยู่กับปั๊บชัยเชื้อที่ศูนย์รถยนต์มือสองเก่งพระรามเก้าที่เดิมของเราแล้วนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะฮะเป็นรถ MITSUBISHI TRITON ปี สองพันสิบแปด นะครับที่ร้านของเรานะครับยังมีนะครับการรับประกันหลังการขายให้ สอง ปีเต็มเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู นะครับคือเรารับประกันซ่อมศูนย์นะครับแล้วยังไม่พอยังมี warranty นะครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินหนึ่งปีเต็มไม่ว่าลูกค้าจะแบตหมดน้ำมันหมดกุญแจลืมอยู่รถก็จะมีนะฮะทีมงานช่วยเหลือไปช่วยลูกค้าถึงที่ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราลองไปดู รถคันนี้ดีกว่าว่าสภาพคันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยคันนี้นะครับดูนะฮะไล่ไปดูหลายๆอย่างนะกระจังหน้าของเขานะจะเป็นโครเมียมรมดำหน่อยๆนะทำให้ดูดุดันสปอร์ตนะมากกว่าตัวก่อน Minor Change นะฮะมีตา Mitsubishi แล้วคันนี้เป็นตัว GLS Plus นะครับก็เป็นตัวท็อปขึ้นมาหน่อยมีไฟตัดหมอกไฟด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับการดีไซน์ไฟดูสปอร์ตแน่นอนสำหรับคันนี้ถือว่า ดูไม่เก่านะดูดูทันสมัยมากขึ้นสำหรับตัวนี้นะฮะและเดี๋ยวลองไปดูเครื่องยนต์ดีกว่าว่าคันนี้สภาพภายในตัวถังแก้มซ้ายแก้มขวามีแกะมาไหมไปดูกันเลยดีกว่าครับ คันนี้นะ ดูนะครับเข้ามาดูเลยนะครับต้องบอกเลยหัวน็อตนะครับไม่มีการขยับสักชิ้นเดียวนะฮะทั้งฝากระโปรงแก้มซ้ายแก้มขวาคาน สีเดิมมากเดิมๆเลยเพราะว่าเวลาเราดูคานเวลาดูห้องเครื่องเนี่ย สีมันต้องแตกต่างจากภายนอกสีมันต้องด้านกว่าภายนอกนะครับเพราะว่าเวลาการออกมาจากโรงงานเนี่ย การทำสีจากภายในภายนอกจะต่างกันนะครับดูวิธีดูง่ายๆสังเกตสีแล้วกันต้องเป็นสีด้านนะครับในห้องเครื่องยนต์อย่างฝากระโปรงนะครับ การที่หัวน็อตมันไม่ขยับเนี่ยแสดงให้เห็นเลยว่าไม่มีการเกิดอุบัติเหตุหรือว่าการแกะทำสีนะครับถือว่ารถคันนี้สภาพด้านหน้าสวยงามมากๆคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เทอร์โบนะครับดีเซลใช้งานก็ขับมันสนุกแน่นอนคันนี้เป็นตัวขับสองนะครับขับหลังนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูรอบคันกันเลยดีกว่าว่าคันนี้สภาพจะเป็นยังไงกันบ้าง เอาละครับเดี๋ยวเราลองไปดูด้านข้างของคันนี้ดีกว่าว่าคันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับ ล้อคันนี้นะครับได้มาเป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับ ส่วนมากกระบะบางคนนะก็จะนิยมไปแต่งซิ่งนะก็ใส่ล้อใหญ่ขึ้นหน้ายางที่ใหญ่ขึ้นทำให้รถมันดู ดุดันมากขึ้นก็กระบะส่วนมากก็จะแต่งประมาณนี้นะฮะแล้วก็กระจกมองข้างโครเมียมมีไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะครับ แล้วคันนี้นะฮะเป็นตัว จี แอล เอส Plus นะครับก็จะได้เป็นกุญแจ keyless โดยไม่ต้องถือกุญแจกดปุ่มก็เปิดนะครับมีแถบเป็นที่จับเป็นโครเมียมด้วย คันนี้นะฮะก็จะเป็น Mega Cab นะหรือภาษากระบะเขาเรียกว่าเป็น cab นะครับ นี่เวลาเปิดประตูนะครับเปิดตรงนี้เลยไอ้หาไม่เจอเจอแล้วนะเปิดมาครับก็คนจะเข้าตรงนี้นะฮะ แล้วคันนี้ได้เป็นเบาะหนังด้วยอ่ะก่อนที่เข้าไปดูภายในเดี๋ยวเราลองมาดูด้านหลังก่อนดีกว่าว่าคันนี้นะฮะจะมีเป็นยังไงบ้างดีไซน์จะสวยไหมเดี๋ยวลองไปดูกันครับ เราลองดูด้านฝากระโปรงหลังกันบ้างดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างคันนี้นะครับก็จะได้กล้องมองหลังด้วย แล้วคันนี้ก็จะเป็น โลโก้ไทรทันอยู่ตรงนี้มิตซูอยู่ตรงนี้ง่ายๆแล้วก็จะเป็นเครื่องยนต์ MIVEC Clean Diesel นะครับด้วยการลดมลภาวะคือไม่ปล่อยควันดำนะครับสำหรับเครื่องยนต์นี้ ลองไปดู ว่ามันเคยเกิดอุบัติเหตุมาบ้างไหมไปดูดีกว่า สังเกตนะฮะดูจากสีนะครับต้องเป็นสีเดิมๆนะครับไม่มีการพ่นสีให้เงาแล้วที่สำคัญอาร์คเดิมร่องต้องเดิมนะครับถ้าอาร์คหายหรือแบบดูทำสีมาสันนิษฐานได้เลยนะครับว่าต้องเคยเกิดอุบัติเหตุว่าฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาแล้วแต่นะครับแต่งานนี้คือสภาพเดิมๆนะครับนี่เราก็ดูด้านหน้าด้านหลังที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูภายในกันเลยดีกว่านะครับว่าคันนี้จะมีอะไรกันบ้างไปดูเลยครับ เอาละครับเราอยู่ในรถ คันนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับคันนี้ก็อย่างที่ปั๊บบอกไปนะครับเป็นตัว จี แอล เอส Plus นะครับ คันนี้ออปชั่นค่อนข้างจะเต็มเหมือนกันนะเดี๋ยวปั๊บลองไล่ไปเลยดีกว่านะครับว่าคันนี้ออปชั่นจะมีอะไรกันบ้างคันนี้นะฮะ ลองไล่มาเลย กระจกมองข้างเป็นไฟฟ้านะครับพับไฟฟ้าเปิดปิดจากไฟฟ้านะครับในรถนะครับ แล้วคันนี้นะครับที่ปั๊บบอกเลยเป็นกุญแจ keyless นะครับ เป็นกุญแจ push start เปิดดับรถเป็นปุ่ม push start นะครับอ่ะแล้วได้เบาะหนังด้วยคันนี้เป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับลองไล่ต่อมาที่พวงมาลัยพวงมาลัยนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับทรงเขาจะเป็นสี่ก้านนะฮะฝั่งซ้ายนี่ก็จะควบคุมหน้าจอ แอล ที ดี ของเรานะครับส่วนฝั่งขวามี Cruise Control มาให้ด้วย ควบคุมความเร็วอัตโนมัติมีมาให้ในรุ่นนี้นะครับแจ๋วมีกล้องมองหลังนะครับอ่าถ่ายแล้วก็จะเห็นดูนะครับว่ามีกล้องมองหลังสำหรับอันนี้นะครับก็เป็นเกียร์อัตโนมัติขับสบายมากขึ้นนะครับไม่ต้องเข้าคลัตช์เหยียบคลัตช์อะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้ออโต้สบาย ทำมาหากินขนของนะครับเวลาเหนื่อยใช้เกียร์ออโต้ก็สะดวกสบายมากขึ้นนะครับแล้วคันนี้แอร์ก็เป็นแอร์ดิจิตอลด้วยเห็นไหมครับคอนโซลกลางของเขา ค่อนข้างใหม่มากที่ปั๊บบอกไปคันนี้ใช้ไป แปดหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้น ไม่แท้รับประกันเก่งพระรามเก้าได้รถมายังไงไม่มายังไงขายไปอย่างนั้นนะครับเราขายความจริงของจริงรถเดิมๆไม่เดิมๆต้องที่เก่งพระรามเก้านะครับอ่ะของภายในนะครับลอง ดูแล้วนะครับคู่มือทุกอย่างนะครับ book service คันนี้อยู่ครบนะครับอยู่ตรงนี้นะครับคันนี้เดี๋ยวจะลองดูสำเนาให้นะครับ อ่ะคันนี้เป็นรถมือเดียวเลยนะครับออกจากห้างแล้วนะครับปี สองพันสิบเจ็ด จดปี สองพันสิบแปด นะครับ อ่าคันนี้เครื่องเหมือน สองพันสี่ ดีเซลนะครับที่ปั๊บบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว คันนี้ ค่อนข้างสภาพ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้มา แปดหมื่น กว่าโลเท่านั้นสภาพพวงมาลัยไม่มีการขาดนี่ต้องบอกว่าเดิมๆนะคันนี้แทบไม่ได้เก็บงานอะไรเยอะเลยสภาพยังเหมือนใหม่มากๆนะครับแค่ทำความสะอาด เก็บภายในรถก็ดูสวยงามแล้วเพราะว่ารถวิ่งไม่เยอะนะครับเราต้องดูนะครับเวลารถวิ่งเยอะแล้วก็ภายในลองเปรียบเทียบสภาพกันนะครับคันนี้อย่างที่ว่าบอกไปวิ่งประมาณ แปดหมื่น กว่าโลนะฮะแล้วสภาพภายในค่อนข้างสมบูรณ์แบบมากเดี๋ยวลองไปลองฟังราคากันเลยดีกว่านะครับว่าราคาคันนี้เท่าไหร่นะครับไปฟังราคาดีกว่าครับสำหรับราคา MITSUBISHI TRITON คันนี้นะครับปี สองพันสิบแปด เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับเกียร์ออโต้เป็นแคปนะครับราคาที่เราขายไป สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินรับประกันให้สองปีเต็มฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับปั๊บชัยเชื้อบายเก่งพระรามเก้าด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ปั๊บด้วยนะครับในคลิปต่อไปจะพาไปดูรถ อะไรต่อไปรอติดตามได้ปั๊บต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ